สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับสภาวะทางจิตที่ถือว่าสูงสุด หรือว่าการบรรลุธรรมในระดับที่เหนือกว่าปกติ เราจะมองผ่านมุมของ3ศาสนาหลักๆ เลยนะคะ คือพุทธ อิสลาม แล้วก็คริสต์ค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์เปรียบเทียบที่ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะ เรามาลองพิจารณาเรื่องนี้กันแบบละเอียดละเอียดหน่อย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าแต่ละศาสนาเนี่ยเขามีคำอธิบายเกี่ยวกับสภาวะจิตขั้นสูงที่ว่านี้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองในแง่ของสภาวะภายในจิตใจ แล้วก็บทบาทหน้าที่ที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันชัดเจนเลยในแต่ละเส้นทางนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง
ครับผม คือต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็ลึกซึ้งมากทางจิตวิญญาณ การที่เราจะเอาแนวคิดเหล่านี้มาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็ต้องทำด้วยความเข้าใจมากๆเลย เพราะว่าในแง่หนึ่งเหมือนเรากำลังพยายามทำความเข้าใจภาษา หรือว่ากรอบแนวคิดที่มันต่างกัน ที่แต่ละศาสนาใช้บรรยายประสบการณ์ข้างใน ซึ่งอาจจะมีความคล้ายกันบ้าง แต่ก็มีเอกลักษณ์แล้วก็ความต่างในสาระสำคัญอยู่ไม่น้อยเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่พุทธศาสนาก่อนเลยนะคะ สภาวะที่เรียกว่าอรหันต์เนี่ยค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดอย่างหนึ่งเลยในทางพุทธ ลักษณะสำคัญของสภาวะนี้คืออะไรคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเหมือนจะเน้นไปที่การดับสิ้นไปเลย ของพวกกิเลส ตัณหา แล้วก็ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ แบบโดยสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องครับ แก่นแท้ของความเป็นพระอรหันต์ก็คือการเป็นผู้สิ้นกิเลสนะครับ หมายถึงกิเลสที่มันเหมือนเป็นสิ่งสกปรกในใจเรา อย่างโลภะโทสะโมหะพวกนี้ครับ ถูกขจัดออกไปจนหมดเกลี้ยง รวมถึงตัณหาคือความอยาก ความทะยานอยาก แล้วก็อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือความยึดมั่นในตัวตน หรือที่เราเรียกว่าอัตตาครับ
อ๋อ คำว่าอัตตานี้สำคัญมากเลยนะคะ พอจะขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าการไม่มีอัตตาให้ยึดมั่นเนี่ยมันส่งผลยังไงกับสภาวะของพระอรหันต์
ครับ คืออัตตาในทางพุทธเนี่ยหมายถึงความเชื่อหรือความรู้สึกว่ามันมีตัวตนจริง ๆ ที่มันเที่ยงแท้ถาวรเป็นอิสระอยู่ ซึ่งทางพุทธศาสนามองว่า อันนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตา มันสร้างขึ้นมาจากส่วนประกอบต่างๆ หรือขันธ์ห้าที่มารวมกันชั่วคราว การไปยึดมั่นในอัตตานี่แหละครับ ที่เป็นรากของกิเลสของความทุกข์ทั้งหมดเลย เพราะงั้นพอพระอรหันต์ท่านละความยึดมั่นในอัตตาได้ ก็เหมือนกับไปทำลายต้นตอของความทุกข์ทำให้จิตมันหลุดพ้นเป็นอิสระจริง ๆ คือไม่มีตัวเราหรือของเราให้ต้องแบกต้องปกป้องอีกแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนสลายความยึดติดในความเป็นตัวเราไปเลย ซึ่งก็นำไปสู่การหลุดพ้น แล้วผลลัพธ์สุดท้ายจริง ๆ คืออะไรคะ
ผลลัพธ์โดยตรงแล้วก็สูงสุดเลยก็คือการเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่า นิพพานครับ นิพพานเนี่ยมักจะถูกอธิบายว่าเป็นสภาวะที่สงบอย่างยิ่ง คือสันติ แล้วก็ดับเย็น คือเย็นจากไฟกิเลสไฟทุกข์ เป็นการสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏโดยสิ้นเชิงเลย เป็นสภาวะที่อยู่เหนือคำบรรยายหรือความคิดปรุงแต่งใด ๆ ไม่ใช่สถานที่นะครับ แต่เป็นสภาวะทางจิตที่มันไม่มีกิเลส ไม่มีทุกข์แล้ว
อืม แล้วจุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ดูเหมือนว่าการบรรลุอรหัตผลนี้ จะเน้นที่การพึ่งตัวเองเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจหรือว่าการดลบันดาลอะไรจากข้างนอก
ใช่ครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญมากเลย คือพระอรหันต์เนี่ยบรรลุธรรมได้ด้วยปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่และก็กฎธรรมชาติอย่างเช่น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาของทุกสิ่ง เป็นการรู้แจ้งด้วยตัวเองผ่านการปฏิบัติ การฝึกฝนตามหลักมรรคมีองค์ 8 ไม่ได้เกิดจากการไปอ้อนวอน หรือการประทานพรจากเทพเจ้าหรือพระผู้สร้างองค์ไหนเลย เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากอำนาจเหนือธรรมชาติ ในแบบที่ศาสนาอื่นอาจจะมี เป้าหมายคือ ดับทุกข์ส่วนตัวให้หมดสิ้นไป หลักธรรมที่สะท้อนชัดๆ ก็คือ รู้แจ้งในธรรม เห็นความจริงของสังขาร ดับเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมด เป็นการหลุดพ้นที่สมบูรณ์ด้วยปัญญา ด้วยความเพียรของตัวเองจริง ๆ ครับ
แนวคิดเรื่องนบีหรือศาสดาพยากรณ์เนี่ยค่ะ มีความเหมือนหรือต่างจากพระอรหันต์ยังไงบ้างคะ จุดที่เห็นได้ชัดๆ จากข้อมูลเลยก็คือ นบีถูกมองเป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยอัลเลาะห์เพื่อทำหน้าที่นำสารหรือวจนะจากพระองค์มาสู่มนุษย์ ตรงนี้ดูจะเป็นบทบาทที่ต่างออกไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย บทบาทของนบีในอิสลามเนี่ยไม่ได้มุ่งไปที่การบรรลุสภาวะดับกิเลสเพื่อหลุดพ้นส่วนตัวเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่เป็นการได้รับการแต่งตั้งหรือการเลือกสรรจากอัลเลาะห์หรือพระเจ้า ให้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำทาง แล้วก็ถ่ายทอดวาฮี หรือวิวรณ์ซึ่งก็คือพระวจนะคำสอนหรือโองการจากพระเจ้านะครับ
มาให้มนุษย์นะครับคำว่าวาหีนี่ก็น่าสนใจค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ เป็นเหมือนการตรัสรู้ข้างใน หรือเป็นการสื่อสารจากข้างนอกคะ
หมายถึงการเปิดเผย หรือการดลใจโดยตรงจากอัลลอฮ์มาให้นบี อาจจะมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ผ่านทางทูตสวรรค์ อย่างจิบริลหรือกาเบรียล หรือเป็นการดลใจตรงๆ เข้ามาในหัวใจ หรือเป็นความฝัน แต่สาระสำคัญคือมันเป็นสารที่มีแหล่งที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่นบีคิดขึ้นมาเอง หรือบรรลุได้ด้วยปัญญาตัวเองคนเดียว ดังนั้นหน้าที่หลักของนบีจึงไม่ใช่การไปแสวงหาความว่างเปล่า หรือการดับสิ้นนะครับ แต่คือการรับและก็ประกาศสารนั้นอย่างซื่อสัตย์ครบถ้วน
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าสถานะของนบีไม่ได้อยู่ที่การหลุดพ้น แต่เป็นการทำหน้าที่เป็นเหมือนช่องทางของพระเจ้าหรอคะ
แน่นอนว่านบีก็ต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง มีความบริสุทธิ์ทางใจอย่างยิ่งยวด เพื่อให้สามารถรับและถ่ายทอดวะฮีได้โดยไม่บิดเพี้ยน แต่ความบริสุทธิ์นั้นมันเป็นเหมือนคุณสมบัติสำหรับการทำหน้าที่ ไม่ใช่เป้าหมายในตัวเองแบบนิพพานนะครับ สภาวะจิตของนบีจึงเน้นไปที่ความศรัทธาที่มั่นคงมากๆ อีมาน การยอมจำนนโดยสิ้นเชิงต่อพระประสงค์ของอัลลอฮ์อิสลาม แล้วก็การเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดครับ
พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เส้นทางหนึ่งคือ ดับกิเลสด้วยปัญญาตัวเองเพื่อหลุดพ้น อีกทางคือได้รับเลือกเป็นสื่อกลางเพื่อถ่ายทอดพระวจนะจากพระเจ้า แล้วสำหรับศาสนาคริสต์ล่ะคะ สภาวะสูงสุดหรือการเชื่อมต่อกับพระเจ้าเนี่ยเขาอธิบายไว้ยังไงคะ จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนจะเกี่ยวกับแนวคิดเรื่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาสถิตในผู้เชื่อ
ครับ ในศาสนาคริสต์ประสบการณ์สูงสุดของการเชื่อมต่อกับพระเจ้าเนี่ยมักจะอธิบายผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Holy Spirit ครับผม คือก่อนอื่นอาจจะต้องเข้าใจบริบทของตรีเอกานุภาพ Trinity นิดหน่อย ซึ่งเป็นหลักความเชื่อสำคัญของคริสต์เลย ที่ว่าพระเจ้ามีองค์เดียวนะครับ แต่ทรงสำแดงพระองค์ในสามพระภาค คือพระบิดา พระเจ้าผู้สร้าง พระบุตรคือพระเยซูคริสต์ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตแล้วก็ทำงานในโลก แล้วก็ในใจของผู้เชื่อครับ
อ๋อ หมายความว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่แค่พลังงาน แต่คือพระเจ้าที่เข้ามาอยู่ในตัวผู้เชื่อเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามความเชื่อของคริสเตียน พระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าพระองค์เองเลย ที่เสด็จมาสถิตอยู่ภายใน indwelling ผู้ที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูคริสต์ การทรงสถิตนี้ไม่ใช่แค่การรับรู้ถึงพระเจ้าจากข้างนอกนะครับ แต่เป็นการที่พระเจ้าเข้ามาประทับ แล้วก็ทำงานจากข้างในชีวิตของผู้เชื่อโดยตรงเลย
แล้วการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ข้างในเนี่ยมันส่งผลยังไงกับสภาวะจิตหรือการใช้ชีวิตของผู้เชื่อบ้างคะ มันต่างจากนิพพานหรือการรับวะฮียังไง
ผลลัพธ์หลักๆ ของการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายใน internal transformation ครับ ไม่ใช่การดับสิ้นตัวตนแบบนิพพาน หรือการเป็นแค่ผู้รับสารแบบนบี แต่เป็นการที่ผู้เชื่อถูกเปลี่ยนแปลงให้มีลักษณะชีวิตที่สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้น คือสิ่งที่เรียกว่าผลของพระวิญญาณนะครับ เช่น ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทนนาน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน อะไรทำนองเนี้ยครับ สภาวะนี้จึงไม่ใช่การบรรลุด้วยความพยายามของมนุษย์อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการยอมรับให้พระเจ้าเข้ามาทำงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นสภาวะของการมีชีวิตอยู่ในพระคริสต์หรือการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สะท้อนความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แล้วก็การพึ่งพาฤทธิอำนาจของพระเจ้า แก่นคำสอนสำคัญก็คือข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า นี่คือการที่ชีวิตของผู้เชื่อถูกหล่อหลอม ถูกขับเคลื่อนโดยพลังของพระเจ้าที่สถิตอยู่ข้างในครับ
อืพอฟังคำอธิบายทั้ง 3 แนวคิดแล้วทำให้เห็นความแตกต่างที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งในแง่ของที่มา เป้าหมาย แล้วก็ลักษณะของสภาวะจิตขั้นสูงสุดนั้น แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าเราลองเอาประเด็นเหล่านี้มาสังเคราะห์เปรียบเทียบกัน จากตารางสรุปในแหล่งข้อมูลที่เรามี ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะคะ
แน่นอนครับ การเปรียบเทียบเป็นระบบจะช่วยให้เราเห็นโครงสร้างความคิดที่ต่างกันได้ดีขึ้น ลองเริ่มจากที่มาหรือบ่อกเกิดของสภาวะเหล่านี้ก่อนไหมครับ
ได้เลยค่ะ จากตารางสรุปนะคะ พุทธศาสนาอรหันต์ก็จะมาจากปัญญาที่รู้แจ้งความจริง แล้วก็การปฏิบัติขัดเกลาตัวเองอย่างเข้มข้น เป็นเรื่องข้างในตัวบุคคลล้วนๆเลย ศาสนาอิสลาม นบี อันนี้มาจากการแต่งตั้งโดยพระเจ้า แล้วก็การประทานวิวรณ์หรือวาฮี เป็นอำนาจเป็นเจตจำนงจากข้างนอกคือจากพระเจ้า ศาสนาคริสต์การทรงสถิต มาจากการที่พระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จเข้ามาสถิตในใจผู้เชื่อ โดยพระคุณ โดยความเชื่อ เป็นการเข้ามาของพระเจ้าสู่ข้างใน
ครับ จะเห็นว่าแกนหลักต่างกันชัดเจน ตั้งแต่ที่มาเลย แล้วถ้าดูที่เป้าหมายของการบรรลุสภาวะนั้นๆล่ะครับ เป็นยังไง
เป้าหมายก็ต่างกันมากค่ะ พุทธศาสนาก็คือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง แล้วก็การหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร หรือการเวียนว่ายตายเกิด เป็นการจบวงจรเดิมไปเลย ศาสนาอิสลาม เป้าหมายคือการถ่ายทอดพระประสงค์คำสอนของพระเจ้า ให้กับมนุษย์ เป็นการทำหน้าที่เพื่อคนอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ศาสนาคริสต์คือการหลอมรวมเป็นหนึ่งกับพระเจ้า มีชีวิตที่สะท้อนพระลักษณะ แล้วก็มีส่วนในแผนการของพระเจ้า เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สภาวะใหม่ในความสัมพันธ์กับพระองค์
อืม ความแตกต่างของเป้าหมายพวกนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาพื้นฐานที่ต่างกันนะครับ เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์ แล้วลักษณะของภาวะจิตที่เกิดขึ้นล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ลักษณะภาวะจิตก็ดูจะสอดคล้องกับเป้าหมายนะคะ พุทธศาสนาอรหันต์จะเน้นความสงบ คือสงบจากกิเลส ดับ คือดับจากทุกข์ เย็น คือเย็นจากไฟราคะ โทสะโมหะ เป็นความว่างจากตัวตน ศาสนาอิสลามนบีจะเน้นการเชื่อฟังแล้วก็ยอมมอบตน submission ต่อพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ เป็นความไว้วางใจแล้วก็ปฏิบัติตาม ศาสนาคริสต์ผู้มีพระวิญญาณ อันนี้เน้นการมีความรักแบบพระเจ้า มีความเมตตา สันติสุข แล้วก็เปี่ยมด้วยพลังจากพระเจ้า เป็นความสัมพันธ์ที่ก่อให้เกิดผลดีค่ะ
ครับผม ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้า ก็เป็นอีกจุดที่ต่างกันมากเลยนะครับ ตามข้อมูล
ใช่เลยค่ะ พุทธศาสนา โดยเฉพาะเถรวาท ก็ไม่ได้มีแนวคิดเรื่องพระเจ้าผู้สร้างโลกแบบเทวนิยมเป็นศูนย์กลาง การหลุดพ้นก็ไม่ได้ขึ้นกับพระเจ้า ศาสนาอิสลาม อันนี้เน้นพระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง หรือเตาฮีด คืออัลลอฮ์ ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบผู้สร้างกับผู้ถูกสร้าง นายกับบ่าว ศาสนาคริสต์มีแนวคิดพระเจ้าในตรีเอกานุภาพ คือพระเจ้าองค์เดียวแต่ดำรงอยู่สามพระภาค ความสัมพันธ์ก็จะซับซ้อนกว่า มีเรื่องความเป็นบุตร การเป็นส่วนหนึ่งของพระกายหรือคริสตจักรด้วย
ครับ สุดท้ายลองดูที่ธรรมชาติของการตื่นรู้ หรือสภาวะที่บรรลุถึงนั้น มีลักษณะเฉพาะอย่างไรบ้างครับ
ธรรมชาติของการตื่นรู้ก็ต่างกันไปค่ะ พุทธศาสนาเป็นความว่างหรือสุญญตาจากตัวตน แล้วก็ความหลุดพ้นหรือวิมุตติจากกิเลสจากกองทุกข์ ศาสนาอิสลามเป็นการรู้แจ้งผ่านพระวจนะที่ได้รับจากพระเจ้าโดยตรงหรือวะฮี เป็นการรับความจริงจากเบื้องบน ศาสนาคริสต์เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้งด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นการสร้างใหม่จากข้างในค่ะ
ครับ จากการเปรียบเทียบทั้งหมดนี้ ถ้าจะลองสรุปมุมมองเชิงจิตวิญญาณโดยรวมให้กระชับชับหน่อย ตามที่แหล่งข้อมูลเสนอนะครับ อาจจะมองได้ว่าอรหันต์เนี่ยคือสภาวะที่บรรลุถึงความว่างอันบริสุทธิ์ pure emptiness ที่มันไม่มีตัวตน ไม่มีทุกข์แล้ว นบีคือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของความจริงที่ถูกส่งผ่าน transmitted truth จากพระเจ้ามาสู่มนุษย์ ส่วนผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ ก็คือการสำแดงออกของความรักที่เปลี่ยนแปลงจิตใจ transforming love ที่มาจากพระเจ้า หรืออาจจะสรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ด้วยประโยคสั้นๆ จากบทสรุปในแหล่งข้อมูลนะครับ อรหันต์สิ้นตน นบีรับพระวจนะ ผู้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์หลอมรวมกับพระเจ้า สิ่งที่น่าใคร่ครวญมากๆก็คือ ถึงแม้ว่าทั้ง 3 แนวทางนี้จะมีความต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ทั้งในรายละเอียดเป้าหมาย วิธีการไปสู่สภาวะสูงสุดนั้นๆ แต่ว่าถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย ปกติ เพียงแต่ดำเนินไปในวิถีทางที่มันต่างกันมากๆ คือเส้นทางหนึ่งใช้ปัญญา การฝึกตนเองเป็นเครื่องมือหลัก
อีกทางหนึ่งอาศัยการรับสารโดยตรงจากพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็อีกทางหนึ่งเน้นที่ความรักและการที่พระเจ้าเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับผู้เชื่อ ผ่านการทรงสถิตอยู่ข้างในนั่นเองครับ
ก็ถือว่าเป็นการสำรวจเปรียบเทียบที่ให้ความกระจ่าง แล้วก็เปิดมุมมองอย่างมากเลยนะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากของ 3 เส้นทางหลักที่แตกต่างกัน ในการอธิบายถึงสภาวะทางจิตวิญญาณที่อยู่เหนือระดับปกติ แต่ละศาสนาใช้กรอบแนวคิด ภาษาแล้วก็เป้าหมายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยปัญญาด้วยความเพียรของตัวเองในพุทธศาสนา หรือการได้รับเกียรติให้เป็นผู้รับและถ่ายทอดพระวจนะของพระเจ้าในศาสนาอิสลาม หรือประสบการณ์ที่พลังอำนาจความรักของพระเจ้าเข้ามาสถิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงผู้เชื่อจากภายในสู่ภายนอกในศาสนาคริสต์
ครับผม และเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดจากการพิจารณาข้อมูลชุดนี้นะครับ มีคำถามชวนคิดที่น่าสนใจ ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากข้อสังเกตในแหล่งข้อมูลที่เราได้ดูกันไป นั่นคือ น่าลองพิจารณาต่อไปว่า ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันในระดับปรากฏการณ์ในคำสอนต่างๆ แต่เส้นทางวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ จากความเป็นมนุษย์ปุถุชน ไปสู่สภาวะอันสูงส่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวไปสู่ความเป็นอรหันต์ การได้รับเลือกเป็นนบี หรือการเป็นผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่า ในระดับที่มันลึกซึ้งกว่าที่เรามองเห็นในเบื้องต้นนี้ อาจจะมีจุดร่วม หรือแบบแผนพื้นฐานบางอย่าง ที่มันคล้ายๆกันซ่อนอยู่ หรือมีความเชื่อมโยงกันในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ อันนี้ก็เป็นคำถามเปิดนะครับ ที่ทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดกันเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องหาคำตอบสำเร็จรูปในตอนนี้นะครับ
เป็นคำถามที่ท้าทายความคิดแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เหมาะมากสำหรับการปิดท้ายการสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการร่วมแลกเปลี่ยน แล้วก็ให้ข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้เราเข้าใจมิติทางจิตวิญญาณเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ยินดีครับ